สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะผมวันนี้นะครับกสิภาพี่น้องมาเบิงควายงามๆราคาดีๆเช่นเคยนะผม วันนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของพี่จันนะครับจันเจ้าควายงาม นะครับบ้านคำว่าทองหมู่เก่าอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีนะครับมีทางฟาร์มเพิ่นมีควายงามมาเปิดนะครับอยู่2ตัวนะครับเป็นแม่พันธุ์ประกันท้อง แล้วก็มีควายแคะนะครับผมมาเปิดในมื้อนี้เดี๋ยวสิเข้าไปสอบถามว่าเพิ่นสิเปิดราคาอย่างเนี้ยนะผม สวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มีของงามมาฝากพี่น้องแล้วเนาะ
ครับผม
นะครับผมเป็นแม่พันธุ์ประกันท้อง
แม่นครับ
แล้วก็มีควายแคะ
แม่นครับ
เป็นควายแคะสาวเนาะ
ครับ
อยู่ในคอกเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งกันเบิ่งแม่พันธุ์กันก่อน นี่คือแม่พันธุ์ประกันท้องนี่เพิ่นมีชื่อป่ะครับนี่
แม่คูณครับผม
แม่คูณเราก่อบ้างเลยพี่
ก็เป็นควายงามอีสานบ้านเฮานี่แหละครับ
สายอีสานนะครับผมสาย
สายเพชรอุดรนี่แหละครับ
ควายงามอุดรเนาะ
ครับ
สูงที่
137บวกครับ
137บวก ทองที่ประกันไม่ทองที่
ทองที่3ในทองครับผม
3ไม่ทองของ
เพชรเจริญครับ
เพชรเจริญอันนี้คือทองแก้วเนาะ
แม่นครับทองแกนครับ
ประกันทอง 100%
ครับ
นะครับเพชรเจริญนะครับลูกพ่อกล้วยน้องบัว นะครับหลอดชัดเจนเดี๋ยวมันกำหนดคลอดเพิ่นก่อน นะผมกำหนดคลอดก็ อีกไม่กี่เดือนนะครับเดือนมิถุนา65นะครับคือเลี้ยงไปอีกไม่กี่เดือนเนาะ
ครับ
นะครับ ทองแก่แล้วนะครับผมใกล้สิคลอดแล้วเลี้ยงไปอีกเดือน2เดือนก็ได้กินน่องละ
ครับ
มาเบิ่งความงามของ แม่คูณกันเพิ่นเป็นควายสายอ่างเนาะ
ครับ
เจ้าเนื้อ
เทิงอันทองเพิ่นก็นั่นแล้วมันก็เลยส่งอ่างใหญ่อยู่
อ่างใหญ่อ่างออกมาเลย
ครับ
นะครับเบิ้งหน้าตาหน้าเขากระดานเขาใหญ่หน้าคมโอกบักเผาใหญ่ นะครับแข้งขาเบิ้งเอาครับนี่บุ้ยตะมีเนาะพี่เนาะ
บ่มีครับ
นี่ครับเบิ้งเอาครับนี่ อ่างโยดแล้ว เบิ้งกกหางเบิ้งพุ่มหางเพิ่น เริ่มมีบวมแน่นมกระตึงละ
ครับนมบวมหลายแล้วครับ
นมตึงนมไข่ครับละ
ครับอยากตื่น
นะครับผม <laughs> เป็นตึงๆหน่อย นะครับเต็มดีครับนี่เต็มดีเลยเนื้อหนังเพิ่น ผู้ใดที่ว่าอยากได้ไปรุ่นลูกของเพชรเจริญ นะครับผมสายพ่อกล้วยน้องบัว นะครับเป็นอีกนะครับเสื้อสายเราก่อดีเลยครับกล้วยน้องบัวน้องผู้เฮา นะครับผมแม่คูณสูง137ประกันทองแก่ของเพชรเจริญนี่สิเปิดราคาเลยพี่
129,000 บาทครับ
129,000ราคานี่ต่อรองได้คือเก่า
ต่อได้คือเก่าครับ
เอาบอกเบอร์พี่น้องไว้นะพี่
091-014-0521
นะครับผมขอควายของพี่จันเจ้าควายงามนะครับเปิดแม่พันธุ์ประกันทองให้แก้ไว้นะครับใกล้สิคลอดแล้ว ผู้ใดที่ว่าอยากได้เป็นรุ่นลูกนะครับผมลูกทองที่3นะครับนี่ แม่พันธุ์กระดูกดีนะครับผมเติมเต็มความใหญ่ของเพชรเจริญครับอีก
ครับ
นะครับสายปากกล้วยสูง170เลยนะครับสำหรับเพชรเจริญเฮา นะครับผม 129,000เนาะ
ครับผม
ราคานี่ต่อรองกันได้ผู้ใดที่ว่าอยู่ไกลก็โทรมาคุยกันอยู่ไกลก็ส่งกันฟรี
ครับ
นะครับผมเดี๋ยวเราไปเบิ้งควายแคะในคอกกัน เอาครับผมมาเบิ้งนะครับ ตัวต่อไปกันเป็นควายแคะนะครับผม อันนี้ได้ตั้งชื่อไหมพี่
อันน้องไอ้อันเล็กครับ
น้องหนูเล็กเนาะ
ครับ
นะครับผมเพิ่นจักปีแล้วครับนี่
สิว่า3 ปีกว่าสิเข้า4 ปีแล้วล่ะครับเพราะว่าแขวเต็มปากแล้วครับ
3 ปีกว่าเนาะ
ครับ
นะครับเพิ่นสูงที่
อัน98ครับ
บ่ฮอดเมตร
ครับ
นะครับในท้องนี่ผสมไหมครับนี่
ผสมแล้วครับ
ผสม
กับควายแคะนำกันนี่แหละครับ
พอพันธุ์ควายแคะเนาะ
ครับ
นะครับพอพันธุ์กับแคะกัน
แคะคือกันครับ
นะครับอยู่ในฟาร์มเขาเนี่ย
แม่นครับ
จักเดือนแล้วครับในท้องได้ตรวจไปครับ
ครับบ่ได้ตรวจท้องครับ
ไม่ได้ตรวจให้เนาะ
กะว่าท้องแล้วล่ะครับ
แต่ว่า ผสมให้แล้วผสมควายแคะให้กัน
แม่นครับ
ท้องแรกป่ะครับนี่
แม่นครับ
เพิ่นยังไม่เคยมีลูกเลยเนาะ
ยังครับ
เอาผู้ใดที่ว่าอยากเอาควายแคะไปพัฒนาสายพันธุ์กัน เนี่ยผมเพิ่นยังขาดเรียนนิดนึงนะครับผม
แม่นครับ
แต่ว่าเพิ่นเป็นควายแคะนะครับ3 ปีแล้ว ยังไม่เคยมีลูกนะครับ อ่ะผู้ใดที่ในบวมไปแล้วนะครับนี่จิ้มบวม นะครับเบิ้งเดินเบิ้งนมเพิ่นก่อนนมเป็นควายสาวอยู่นะครับผมยังซีเต้านะครับนมซีเต้ายังเป็นควายสาวอยู่
ครับ
ยังไม่เคยมีลูกนะครับนี่
สาวแก่
เป็นสาวแก่แล้วนะครับผมเพื่อพี่น้องนะครับที่ตามหาควายแคะอยู่ นะครับอยากเอาไปพัฒนาสายพันธุ์กัน ขันบ่นั่นก็ค่อยเลือกพอแคะใส่เนาะ
แม่นครับ
ขันพี่น้องได้ไปแล้วทองต่อไปนะครับผมอันนี้สิเปิดราคาเลยพี่
ครับ 45,000 บาทครับผม
45,000เนาะราคานี่ต่อกันได้
ครับต่อได้ครับ
ต่อกันได้หลายนะครับผมมาเบิ่งกันเอา
ครับ
นะครับมีในคอกกับมีอีกค่อยแค่
มีครับแต่ซุมนั้นมันก็ยังบ่ได้เปิดครับมันยังแต่ว่าก็มาเบิ่งเอาครับ
บอยเปิด มาเบิ่งได้เนาะในคอกเนาะ
ถ้านั่นก็ได้คุยได้คือเก่าล่ะครับ
อ่ะผู้ใดที่ว่าอยากได้นะครับผมควายแคะแม่เล็กนะครับน้องเล็กนะครับ3 ปีแล้วนะครับผมสูง98บ่ฮอดเมตรเนาะ
ครับ แม่นครับ
นะครับ
97 98นี่แหละครับ
97 98นะครับผม เปิดไป45,000ต่อรองราคากันได้เอาบอกเบอร์พี่น้องเรื่องพี่
ครับ 091-014-0521
มีเปิดอยู่2ตัวบ่ว่าจะเป็นแม่พันธุ์ประกันท้อง
ครับผม
นะครับผม129,000แล้วก็มีควายแคะสาวนะครับนี่
ครับ
ทองแรกผสมมาให้แล้วควายแคะให้กัน
ครับ
45,000ต่อรองกันได้ทุกตัว
ครับ
นะผมพอได้มากกระโทรมาหานะครับทางฟาร์มมันโดยตรงเลย สำหรับคลิปนี้ขอพูดไลน์นะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับผมขันมีความงามราคาดีกสิภาพพี่น้องเบิ้งมารับชมกันเคยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามเลยกดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องในชาติพาเที่ยวไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ